สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางการทหารอันดับหนึ่งของประเทศไทย วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือ T-23 รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบให้พร้อมรับมือกับสงครามยุคใหม่ ทั้งในด้านเทคโนโลยีระบบอัจฉริยะและการทำลายล้างที่ทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือรถถังที่หลายประเทศกำลังจับตามอง และอาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถถังรบในอนาคตอันใกล้ T-23 ถูกออกแบบโดยใช้แนวคิดที่เรียกว่า Steel Armor Hybrid ซึ่งเน้นการลดพื้นที่เรดาร์และการล่องหนทางอิเล็กทรอนิกส์ รูปลักษณ์ภายนอกของมันมีลักษณะเตี้ยลงเพื่อลดจุดสังเกตในสนามรบ ตัวเกราะภายนอกเป็นวัสดุผสมระหว่างคอมโพสิตเกรดพิเศษและนาโนเซรามิกที่มีคุณสมบัติเบาแต่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้า 4 เท่าซึ่งช่วยเพิ่มความเร็วและลดภาระให้กับเครื่องยนต์ทำให้ T-23 เป็นรถถังที่ทั้งเร็วและทนทานในเวลาเดียวกัน อีกหนึ่งสิ่งที่น่าทึ่งคือการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก ARES-2 ซึ่งสามารถตรวจจับหัวรบที่กำลังเข้ามา และสกัดได้ทันทีภายในครึ่งวินาทีทำให้มันสามารถป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธนำวิถีหรือ RPG ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธหลักของ T-23 คือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบที่ได้รับการปรับแต่งให้รองรับกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ KEAPFSDS 26 ที่สามารถเจาะเกราะ MBT ได้จากระยะไกลถึง 3 กิโลเมตร และยังสามารถยิงกระสุนอัจฉริยะที่ควบคุมวิถีผ่านระบบ AI เพื่อให้แม่นยำยิ่งขึ้นแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ตัวรถยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และป้อมปืนรองที่ควบคุมระยะไกลโดยลูกเรือภายในรถ ด้านสมรรถนะ T-23 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบไฮบริดที่มีกำลังถึง 1,500 แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดบนถนนที่ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความสามารถในการขับข้ามพื้นที่เปียกแฉะ ลุยโคลนหรือแม้แต่น้ำตื้นได้ด้วยระบบฟองลมใต้ตัวรถที่ช่วยยกตัวให้อยู่เหนือพื้นผิว นอกจากนั้น T-23 ยังมีระบบกันสะเทือนแบบ Active ที่ปรับระดับความสูงของรถได้อัตโนมัติตามสภาพภูมิประเทศ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ อีกสิ่งที่โดดเด่นคือระบบ Smart Combat Suite 3.0 ซึ่งเป็นระบบประมวลผลภายในที่สามารถควบคุมอาวุธ กล้องตรวจจับระบบตรวจภัยคุกคามและการสื่อสารในเวลาเดียวกัน โดยลูกเรือสามารถดูข้อมูลทั้งหมดได้ผ่านหน้าจอ HUD บนหมวกนิรภัยพร้อมระบบ AI ที่ช่วยคำนวณวิถีกระสุนวิเคราะห์เส้นทางและเตือนภัยได้แบบเรียลไทม์ T-23 ยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนและดาวเทียมสนามรบ เพื่อรับข้อมูลรอบตัวได้แบบ 360 องศา โดยไม่ต้องพึ่งสายตาลูกเรือเพียงอย่างเดียว ระบบอัตโนมัติ CrewLite ยังเป็นจุดเด่นของ T-23 เพราะสามารถให้รถถังปฏิบัติภารกิจได้แม้มีลูกเรือเพียง 2 นายด้วยการควบคุมผ่าน AI และระบบอัตโนมัติทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีระบบกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMP Shielding และระบบสื่อสารควอนตัมที่ไม่สามารถถูกดักฟังหรือแฮ็กได้ง่ายๆทำให้การรบทางไซเบอร์แทบจะหมดความหมายเมื่อเจอกับ T-23 เมื่อมองโดยรวม T-23 เป็นมากกว่ารถถังธรรมดา มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่สามารถรบได้เอง วิเคราะห์สถานการณ์ได้เอง และยังสามารถทำงานร่วมกับอาวุธและหน่วยอื่นได้แบบไร้รอยต่อ นี่คือนิยามใหม่ของรถถังในศตวรรษที่ 21 ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเกราะหรือปืนใหญ่เท่านั้น แต่คือการผสานเทคโนโลยีทุกแขนงเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ใครที่หลงใหลในอาวุธยุทโธปกรณ์ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ